ไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะในหนังสืออรยิยวินัยจากพระธรรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่11หน้าที่91้เข้อห้เรื่องพวกเธอมีชาติต่างกันมีโคตต่างกัน ว่าเสตะพวกเธอแลมีชาติต่างกันมีนามต่างกันมีโคตต่างกันมีสกุลต่างกันออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่หวังเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเมื่อถูกเขาถามว่าพวกท่านเป็นใครดังนี้พวกเธอก็ปฏิญญาณว่า เราทั้งหลายเป็นสมณะสักยะปุตติยะดังนี้อันหนึ่งศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคตฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคงอันสมณะพรามเทพมานพรมหรือใครๆในโลกไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากพระโอษของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตรโดยธรรมเป็นทายาตโดยธรรมดังนี้